จบป.4 หาเลี้ยง 100 ชีวิต ขายกิจการ ลูก 4 ไม่สานต่อ เปิดชีวิตเจ๊เกียว จบเพียงป.4 ลาออกมาเลี้ยงครอบครัว เป็นข่าวใหญ่ที่เจ๊เกียวสุจินดา เชิดชัย เจ้าแม่รถทัวร์คนดังวัย 85 ปี เจ้าของอู่เชิดชัย และบริษัทเดินรถเชิดชัยทัวร์ ประกาศขายกิจการ ธุรกิจรถโดยสาร หลังเจอมรสุมทั้งน้ำมันแพง ผู้โดยสารน้อย วิ่งรถไม่คุ้มค่าโดยสาร จะไม่วิ่งก็ไม่ได้ เพราะรัฐบาลขอความร่วมมือ เจ๊เกียวบอกว่า บริษัทเชิดชัยทัวร์มีรถอยู่ 200 กว่าคัน วิ่งทั้งสายภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือ ตอนนี้เหลือรถวิ่งอยู่แค่ 20-30% เท่านั้น อีกประมาณ 70% ต้องหยุดวิ่ง จอดรถทิ้งไว้ที่อู่มานานกว่า 2 ปีแล้ว เพราะประสบปัญหาขาดทุน เจ๊เกียว ชีวิตตั้งแต่เด็ก นักสู้ เรียนจบเพียงป.4 แม่ไม่ให้เรียนต่อม.1 ทั้งที่เรียนดีสอบได้ที่ 1 มาตลอด จึงตั้งปณิธานว่าถึงจะไม่ให้เรียนต่อ แต่จะต้องรวยกว่าแม่ให้ได้ เจ๊เกียวเริ่มค้าขายตามสถานีรถไฟ เรียนตัดเสื้อและเปิดโรงเรียนสอนตัดเสื้อ จนอายุ 19 ปี เจ๊เกียวเข้าสู่รถทัวร์ หลังจากแต่งงานกับสามีคือนายวิชัยเชิดชัย ที่ในตอนนั้นมีกิจการอู่ต่อรถบรรทุก นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดกิจการ ขยายอาณาจักรของกลุ่มเชิดชัย กลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ ฉันทำธุรกิจรถทัวร์มา 65 ปี เป็นธุรกิจครอบครัวของฉันเอง ตอนนี้รายได้ไม่มีเหลือเลย ถ้าหากฉันนำรถออกวิ่งทุกคันในตอนนี้ ฉันต้องรับภาระขาดทุนน้ำมันเดือนละ 4 ล้าน คงรับไม่ไหว เลยต้องวิ่งบ้าง หยุดบ้างสลับกันไป เพราะวิ่งไปก็ไม่มีคน ธุรกิจรถทัวร์ได้รับผลกระทบตั้งแต่ปี 2560 จากโลคอสต์ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2563 ทำให้คนเปลี่ยนไปใช้รถส่วนตัว ไม่ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเหมือนเมื่อก่อน นางสุจินดากล่าวและเล่าว่า ฉันจะขายกิจการเดินรถทัวร์ เพราะอายุฉันปีนี้ก็ 85 ปีแล้ว ส่วนลูก 4 คนก็ไม่มีใครอยากจะสืบทอดกิจการ จึงคิดว่าจะขายดีกว่า ซึ่งที่ผ่านมามีคนมาเจรจาขอซื้อ แต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ เพราะเขาเกี่ยงไม่เอารถ เอาแต่โควต้าเดินรถอย่างเดียว